มีรุ่นอะไรครับ
โรบิ้น31
โรบิน31นะสติกเกอร์ไม่มีนะ
แต่ติดสติ๊กเกอร์
แต่ใส่
NB411
411ให้โอเค เครื่องเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้วนะครับก็คือโรบินเดิมๆญี่ปุ่นนะ ก็ทำเครื่องให้ใหม่หมดถังเปลี่ยนใหม่ ตัวรัดถังใส่ให้ใหม่คาบูทำใหม่ ครับ โรบิน31ก็เบนซิน2จังหวะ31 ซีซีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นที่นิยมมากสำหรับพี่ๆที่เล่นนี่ ยี่ห้อโรบินนี่นะ คือเนื่องจากมันคลัตช์ใหญ่ แล้วก็เครื่องกำลัง31 ซีซี มันได้กำลังที่พอสมควรแต่ว่ามันประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำหนักมันก็ไม่มาก นมเราก็ใส่โรบินให้นะครับนมแฮนด์คันเร่งก็ใส่โรบิน04ให้ นี่ถึงขั้นตอนตกแต่งและ เก็บงานและสติกเกอร์ไม่มีมาจากญี่ปุ่นเราก็เติมให้ ใส่โรบิน411ไปเนาะเท่ดี ตัวนี้หลุดอันนี้วิธี
มันร้อนพี่
อ๋อมันร้อนเนี่ย รอบอยู่ที่ 11,500 ต่อนาทีนะครับ 11,500 รอบต่อนาทีสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าลูกทำใหม่หมดลูกสูบเปลี่ยนใหม่หมด ใครที่ชื่นชอบสีเราไม่เก็บนะครับสีเพื่อจะให้มันแบบเป็นเอกลักษณ์ของโรบินไปเลย เนื่องจากว่าเขาเลิกผลิตไปแล้ว ยี่ห้อนี้เขาเลิกผลิตแล้วนะครับ คนที่ยังชื่นชอบก็ยังมีอยู่เยอะเลยนะครับเครื่องไม่พอ ต่อการจำหน่ายนะฮะ เป็นเดิมๆญี่ปุ่น เครื่องแน่นดี พอเปลี่ยนลูกให้ใหม่ อาจจะลองฟังเสียงดูไหมครับ พิธีลองสตาร์ทดู เครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะครับ โอเคใช้ได้รอบจัดดีนะครับ รอบจัดจ้านดี จัดจ้านในย่านนี้ โอเคครับ เรียบร้อยละ 4,500 ตัวนี้ขาย 4,500 ของแถมครบ นะครับใครเผื่อใครชื่นชอบยี่ห้อนี้นะครับลองดูนะครับสวัสดีครับ